สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ซักซ้อมทำความเข้าใจกับหน่วยงานและสถานศึกษา ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ที่มีผลกระทบต่อภาคการศึกษา เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดนะคะ จากท่านดร.สุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการทุกท่านครับผมสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ ครับเป็นวันเริ่มต้นของการดำเนินการตามข้อบังคับของสบคฉบับที่ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งจะประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มจาก สี่ จังหวัดเป็น สิบ จังหวัดนะครับจากเดิมที่เรามีกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการก็จะเพิ่มนครปฐมแล้วก็เพิ่มสมุทรสาครนะครับในเขตพื้นที่ภาคกลางและอีก สี่ จังหวัดในเขตพื้นที่ภาคใต้นะครับสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส สิบ จังหวัดนี้จะมีผลกระทบในการจัดการศึกษานั่นก็คือว่า เราไม่สามารถจัดการศึกษาแบบออนไซต์ได้ในช่วง สามสิบ วันนับจากนี้นะครับ ตามประกาศสบคฉบับ ยี่สิบห้า กำหนดเวลา สามสิบ วัน เพราะฉะนั้น สามสิบ วันนี้เราต้องจัดการเรียนการสอนแบบ Distance Learning หรือการศึกษาทางไกล On Air Online On Hand หรือ On Demand นะครับซึ่งจะเป็น ภาระงานของท่านผอ.และท่านคุณครูทุกท่านนะครับซึ่งอาจจะต้องตอนนี้เรานิยม สิ่งที่เราเรียกว่า on hand มากที่สุดนะครับคือการนำส่งเอกสารแล้วก็จัดส่งใบงานแล้วก็เก็บ ใบงานต่างๆแล้วก็มี reaction ให้กับผู้เรียน สิ่งที่อาจจะเกิดผลกระทบต่อมาในขณะนี้ก็คือว่า เราจะเห็นได้ว่าผลของการประกาศฉบับที่ ยี่สิบห้า เนี่ยครับก็จะมี ผู้ที่ทำงานอยู่ในเขตเมืองใหญ่ๆเนี่ยกลับไปบ้านนะครับหลังจากแคมป์คนงานจะไม่มีงานให้ทำจะมีคนกลับไปบ้านเพราะในผู้ปกครองที่จะกลับไปยังบ้านเนี่ยก็จะเกิดขึ้นว่า อาจจะมีบางคน นำเชื้อไปแพร่ให้กับ ทางผู้เรียนหรือนักเรียนนะครับซึ่งอันเนี้ย ทางท่านเลขาธิการสบทท่านดร.อำพรพินาสาเนี่ยก็ได้หารือกับท่านผอ.เขตผอ.โรงเรียนแล้วว่าจะต้องมีการประสานกับอสม.ในพื้นที่ประสานกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ว่ามีผู้ปกครองใดที่กลับมาจากเมืองใหญ่โดยเฉพาะกรุงเทพในพื้นที่สีแดงบ้างนะครับแดงเข้มนะครับซึ่งจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษถ้ามีบุตรหลานได้คลุกคลีกับผู้ที่อาจจะเป็นผู้แพร่เชื้อเนี่ยก็อาจจะให้น้องๆเหล่านี้นะครับหยุดเรียนอยู่กับบ้าน สิบสี่ วันนะครับซึ่งเราอาจจะต้องใช้วิธีการเรียนแบบออนไลน์หรือ on hand เข้าไปทดแทนในช่วงนี้หรือถ้ามีความจำเป็นนะครับเห็นว่าในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงท่านผอ.ก็สามารถจะ หยุดการเรียนการสอนได้นะครับในกรอบสองอาทิตย์เพื่อให้เคลียร์เรื่องการปลอดเชื้อ สิ่งที่จะเกิดผลกระทบตามมาในขณะนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าคุณครูทุกท่านนะครับ ตอนนี้ เนื่องจากวัคซีนเริ่มทยอยลงไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทางท่านศึกษาธิการจังหวัดได้ประสานใกล้ชิดกับสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ในการนำจำนวนซึ่งเรามีทุกจังหวัดมีจำนวนของคุณครูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขอให้ทำลิสต์รายชื่อรายโรงเรียนไว้นะครับ ว่า เมื่อมีวัคซีนเข้ามาเนี่ยก็ขอคุณครูที่ได้ฉีดวัคซีนเป็น priority แรกๆนะครับ ตอนนี้หลายจังหวัดก็ฉีดได้เยอะ หลายจังหวัดยังฉีดได้น้อยเนื่องจากจำนวนวัคซีนไปไม่พอนะครับ ก็หวังว่า เราจะได้รับวัคซีนกันให้ทันนะครับ เพื่อรองรับการเปิดเรียนออนไซต์อีกครั้งในโดยเฉพาะในจังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมครับ ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ในการสู้กับสถานการณ์โควิด ซึ่งถือว่าเป็นการแพร่ระบาดจะรุนแรงมากอยู่ในขณะนี้ครับ ขอบคุณครับ